แม่
ธรรมดา
สุนทรีห้ามเพื่อเหตุใด
สร้อยสุนทรีแม่กำลังจะช่วยลูก ลูกห้ามแม่ไว้ทำไม
ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ เกี่ยวกับหม่อมฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้โดยตรง เพราะฉะนั้นแล้ว หม่อมฉันสร้อยสุนทรี ขอเคลียร์ปัญหานี้เองเพคะเสด็จแม่
เจ้าแน่ใจว่าจะทำได้ นั่งเฉยๆนะลูก
เสียค่ะ
ฉันเชื่อนะ ว่าเธอเป็นเมียของฝันฟ้า แต่จะบอกอะไรให้นะณตอนนี้ฝันฟ้าคือผัวของฉัน พูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆฉันสร้อยสุนทรีเป็นราชธิดา แต่งงานกับฝันฟ้า ทุกคนภายในสถานที่นี้รับรู้หมด ถ้าหากฉันเลิกกับเขาไป ฉันสร้อยสุนทรีคนนี้ จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน รู้ถึงไหนอายถึงนั่น แต่สำหรับเธอ นวลจันทร์ เธอก็เป็นแค่อีนางเฉลยอีไพร่ชั้นต่ำจะเลิกกับฝันฟ้า แล้วจะมีสักกี่ร้อยผัว มันก็ไม่น่าอาย มันเป็นเรื่องธรรมดา เธอต้องเห็นใจฉันสร้อยสุนทรีคนนี้ด้วย ฉันก็เห็นใจเธอนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันขอยืมฝันฟ้าก็แล้วกัน
ไม่อยากเชื่อเลย สิ่งที่ฉันได้ยิน คำพูดที่ฉันได้ฟัง มันจะหลุดออกมาจากปากของสตรีผู้สูงศักดิ์ สิ้นคิด ไม่อายเลยไหมคะ ที่จะไปยืมผัวคนอื่นเขาง่ายๆ หม่อมฉัน เป็นผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง ถึงแม้จะไร้การศึกษา หม่อมฉันยังรู้สึก ละอายที่สุดเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอเช่าก็ได้ จะคิดเท่าไหร่ คิดเป็นรายวัน รายเดือนหรือจะเป็นรายปีบอกฉันมา ฉันจะหาให้
คงจะไม่ใช่ผัวของหม่อมฉันแน่นอน เพราะหม่อมฉันไม่ได้คิด ว่าจะมีผัวให้ใครเช่า เพราะผัวไม่ใช่ห้องแถวเลยค่ะ
พูดดีๆแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูมาเจอกัน
ท่านผู้ชมที่เคารพสิ่งของที่อยากได้ถึงเป็นของคนอื่น
พี่โทพี่ทัง ฟังสาธุเดี๋ยวกูจะถกหัวทิ้ง ยอมพูดใจเย็นก็เห็นว่าเป็นผู้หญิง แต่ถ้าทำสิ่งเดี๋ยวกูเสย อย่าแม้แต่จะคิด มีปัญหาปะ อาจารย์ ขอเช่าก็ห่วง ขอควงก็ไม่ให้ กูชักทนไม่ไหวแล้ววะ พี่เชษของดีฟังทางนี้หน่อยนะ อย่าทำเอะอะแก้วเอ๋ย อกมึงคงรั่นให้สั่นระรัว ถ้ากูขอซื้อผัว เฉลย
ใจแทบแตกสลาย ได้เห็นผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งเมียน้อยดูถูก มองเศษเงินที่ให้
ถูกเขาเอาเงินฟาดหน้า ทั้งชา ทั้งเหน็บ ดวงแก้วน่ะมันเจ็บ ในใจ สมฤทัยมาลองขอซื้อขาย
เก็บละ
พูดอย่าง
แก่
ไม่อายกล้าเอ่ย
ไม่มีปัญญานะรีบเก็บเลย
ตั้งแต่ กำเนิด เกิดมา ถึงปู่ย่า ตายาย
เก็บไม่ใช่หมด ไปเนี่ยข้าวสารหลายมื้อเลยนะมึง
เธอสอนสั่ง จำฟังใจ
ตังตาย
อย่ายอมให้ใคร มาเย้ย
ไม่ต้องขอบคุณ เก็บหมดแล้วก็เดินไปเถอะ นั่นน่ะข้าวสารปลากระป๋องไข่เจียว เฉยๆนะไม่ใช่เรื่องของเด็กไม่ใช่
แม่สอน ทุกคำจำฟังใจ มีผัว ไม่ขายไม่เคย
ไปเก็บ อีไพร